สวัสดีค่ะคุณครูเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูโบค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูเจนกับครูโบนะคะ มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์กันค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆก็ต้องวันนี้คุณครูโบกับคุณครูเจนนะคะ มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาท่องคำคล้องจองพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ข้าวทุกจาน
อาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้าง
เป็นของมีค่า
ผู้คนอดอยาก
มีมากหนักหนา
สงสารบรรดา
เด็กตาดำดำ
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะคำคล้องจองที่คุณครูเจนกับคุณครูโบมาฝากนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ครูเจนกับครูโบมี กิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาครูเจนมาบอกก่อนว่ากิจกรรมวันนี้ครูเจนให้เด็กๆทำอะไร อันนี้นะคะคือเป็นรูปต้นข้าวค่ะ วันนี้นะคะครูเจนจะให้เด็กๆมาทำติดปะรูปต้นข้าวด้วยเมล็ดข้าวเปลือกและระบายสีค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมเรามาเรียนรู้อุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้คือรวงข้าวค่ะ อันนี้คือรวงข้าวนะคะ รวงข้าวค่ะ เอาจากรวงข้าวเสร็จแล้วก็จะเป็นเป็นเมล็ดข้าวเปลือก ส่วนประกอบสำคัญในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็คือเมล็ดข้าวเปลือกค่ะ อ่า เดี๋ยวครูเจนมาแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันแรกค่ะก็คือจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลนะคะเด็กๆ ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า brown พูดตามนะคะ brown
ค่ะ สีต่อไปนะคะ คือสีเขียวค่ะ
สีเขียวภาษาอังกฤษเด็กๆทราบไหมคะ เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า green พูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ green ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่า อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นกาวค่ะ กาวนะคะ
กาว คุณครูแบ่งมาจากกระปุกเล็กอันนี้นะคะ กาวภาษาอังกฤษเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ glue glue ก็คือกาวค่ะ
ค่ะ อันนี้คือคือหัวใจสำคัญนางเอกของเรื่องของเราเลยนะคะ ก็คือเมล็ดข้าวเปลือกค่ะ
เมล็ดข้าวเปลือกเด็กๆมองเห็นใช่ไหมคะ เมล็ดข้าวเปลือกเนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า paddy paddy คือเมล็ดข้าวเปลือกค่ะ
อ่า เราอธิบายอุปกรณ์กันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะทำกิจกรรมเดี๋ยวคุณครูจะบอกลักษณะของต้นข้าวนะคะ ว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะคะ ของต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวนะคะจะมีส่วนประกอบของรวงข้าว รวงข้าวก็คืออันนี้ที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้ค่ะ
ส่วนต่อไปก็จะเป็นใบนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ ใบใบของต้นข้าวค่ะ ใบก็จะมีสีเขียวนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันดับต่อไปค่ะ จะเป็นลำต้นนะคะ ลำต้นก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ ลำต้นนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ
ส่วนประกอบสุดท้ายก็จะเป็นราก เด็กๆมองเห็นไหมคะ ราก รากนี่จะอยู่ในดินนะคะ
ค่ะ ก็เรามาเรียนรู้ส่วนประกอบของต้นข้าวกันแล้วนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายใบกันค่ะ เด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาระบายใบกันเลยนะคะ ใบจะระบายสีเขียวนะคะ
เด็กๆต้องระวังนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ ไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ เพราะถ้าออกนอกเส้นแล้วก็จะไม่สวยนะคะ จะดูเลอะนะคะ อย่างนี้นะคะเด็กๆ
ก็เราระบายใบเสร็จแล้วนะคะ ใบก็เราจะระบายเป็นสีอะไรคะครูโบ
สีเขียวนะคะ เมื่อกี้ที่คุณครูบอกสีเขียวก็คืออะไรนะคะ
อ่า
เด็กๆ green
อ่า เดี๋ยวเรามาระบายลำต้นกันเลยค่ะ ลำต้นเราจะใช้สีอะไรคะครูโบ
สีน้ำตาลนะคะ
สีน้ำตาลนะคะ ระบายเลยค่ะ
เด็กๆระบายลงมาเป็นทางยาวตามลำต้นของต้นข้าวเลยนะคะ จะจะระบายเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ
โอเค เสร็จแล้วค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรามาทากาวกันค่ะ เราจะใช้นิ้วมือก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้แปรงที่เหลือใช้จากที่บ้านนะคะ แปรงที่ไม่ใช้แล้วนะคะ คือแปรงสีฟันนะคะ จุ่มกาวค่ะ แล้วก็ทาลงไปเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ มาติดตามภาพเลยนะคะ การติดปากครั้งนี้นะคะ ก็คือจะช่วยในพัฒนาการเรื่อง อ่า ด้านร่างกายนะคะ กล้ามเนื้อมือมัดเล็กนะคะ ประสาทสัมพันธ์ระหว่างตาและมือค่ะ จะช่วยให้เด็กๆมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ในการเรียนนะคะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำนะคะ เด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำที่บ้านได้เลยนะคะ โดยหาเมล็ดข้าวเปลือกไม่ยากค่ะ ก็คือเด็กๆไปหาซื้อได้ที่ร้านขายอาหารสัตว์ค่ะ เพราะว่าข้าวเปลือกนี้เป็นอาหารของไก่ใช่ไหมคะครูโบ
ไก่นะคะ ใช่ค่ะ ไก่จะชอบกินข้าวเปลือกนะคะเด็กๆ
ค่ะ เป็นไม่ยากเลยค่ะ ทำกิจกรรมนี้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ อ่า เรียงกันเลยนะคะ ฝึกสมาธิค่ะ มันจะใช้เวลานานนิดนึง แต่จะทำให้เด็กๆมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ค่ะ ผลงานของครูเจนและครูโบก็เสร็จลงแล้วนะคะ คือติดปะ ภาพต้นข้าวด้วยเมล็ดข้าวเปลือกและระบายสีค่ะ มาดูกันว่าครูโบกับครูเจนทำสวยกันไหมเอ่ยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ จะช่วยเสริมสร้างให้เด็กๆนะคะ มีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่กับลูกๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ในเวลาว่างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเจนกับครูโบนะคะ มีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากสำหรับวันนี้ครูเจนคิดว่าเด็กๆคงได้รับประโยชน์จากการที่คุณครูมาสอนในวันนี้อย่างมากนะคะสำหรับวันนี้ครูเจนกับครูโบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ